คือเมืองร้างนะครับ ไม่ใช่ละไปไหนคะผู้บ่าว บ่าวสิไปไสจ้า ผู้บ่าวฝรั่ง <laughs> ผู้บ่าวฝรั่งสิพาไปช้อปปิ้งสิมาซื้อหยังจ้ามื้อนี้
น้ำจิ้มสุกี้
น้ำจิ้มสุกี้ <laughs> กูลำบากเพื่อน้องคนเดียวเลยนะเนี่ย แม่ลำบากเพื่อเธอคนเดียวเลยนะเนี่ยวันเนี้ย คือแม่อยู่บ้านอยู่ดีๆ คือน้องอยากกินแบบน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ก็เลยต้องแหกขี้ตาพาออกมานะจ๊ะ อันนี้เป็นร้านบูติกนะคะ บูติกร้านเอเชียนะ พี่รินจะมาซื้อน้ำจิ้มสุกี้มาซื้อผักนะจ๊ะ ก็เลยต้องเข้ามาในเมืองจ้า เดี๋ยวพาเข้าไปดูว่ามีอะไรขายมั่ง สับเป็น ไปจ้ะ เสือตะกร้าด้วยลูก มองหาน้ำจิ้มสุกี้สิ มันมีแต่ขนมไทยนะเนี่ยลูก เราจะมาซื้อน้ำจิ้ม เราไม่ได้มาซื้อขนมไทย มันอยู่ตรงนู้นแน่เลย อ่ะ แม่ให้เธอเลือกว่าเธอจะเห็นไหมน้ำจิ้มสุกี้มันเป็นหน้าตายังไง
อืม
มันจะมีไหม เอ Jag tror det ligger en sida här. ไม่ เราคิดว่าเราไม่มี สุกี้ น้ำยาสุกี้นะตรงเนี้ย Jag tror vi har ikke noe her. มีไหมลูก แม่ไม่เห็นเลย Vi har ikke spiser อืม เป็นไรแกหายเห็นไหม
เฮ้ยจะได้อะไร
แมว
นี่มีคนขับรถมาให้นะคะ
ได้กับมาม่า
ก็วันนี้ก็แกล้งทำเป็นลืมกระเป๋าตังค์จะได้มีคนจ่ายให้ สรุปว่าตรงนี้ไม่มีซุกี้ยากี้นะจ๊ะน้ำจิ้มซุกี้ไม่มีเราต้องไปร้านอื่น
ให้ไปซื้อซุกี้ยากี้ไม่ใช่มาซื้อขนม เฮ้ย จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้
บอกให้นายไปหาน้ำจิ้มสุกี้นั้นได้ขนมก่อนเลย
เจอแล้วโซนไทยนะคะโซนไทยซอส หาโซยุ นี่ไง อ๋อไม่ใช่เฮ้ยอันนั้นมัน sweet chili นี่วะ อย่าบอกนะว่าบูติกนี้ไม่มี หาสิ ไม่มีจริงเหรอเนี่ย นั่นไงลูก
มา
เฮ้ยไม่มีจริงวะเฮ้ย ทำไมอ่ะน้ำจิ้มสุกี้ขาดตลาดเหรอ เซต นี่ไงนี่ไง เซต chili sauce อ๋อไม่ใช่มัน chili sauce มันไม่ใช่สุกี้ยากิ spring roll อันนี้ก็สำหรับ ไม่ใช่อีกโอ้อย่าบอกด้วยว่าโมมี่เนี่ย มันคือสิขี้ร้ายแท้มันเป็นหยังสุกี้ยากิมันคือจั่งสิหายากแต่ทุกมื้อนี้
ได้มีทุกอย่างยกเว้นน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ เอาจริง ทำไมโหดร้ายอย่างนี้ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ฉันอยากจะบอกว่าน้ำจิ้มสุกี้ไม่มีทั้งสองร้าน ไม่มีน้ำจิ้มสุกี้เลย คือเมื่อก่อนมันเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ น้ำจิ้มสุกี้ไปไหน ต้องได้ซื้อไอ้นี่
ต้องซื้อเป็นอันนี้แทน เป็น น้ำจิ้มสปริงโรลนะคะปอเปี๊ยะกับซีฟู้ดเดี๋ยวไปเอาผสมกันเอา เดี๋ยวแม่ทำน้ำจิ้มให้นะ
เสียใจไม่ได้กินน้ำจิ้มสุกี
มันก็จะเป็นโซนผักสดนะจ๊ะ
้
จะมีองุ่นด้วยจ้าแม่ องุ่นลูกโตๆ
เนี่ยอ่ะเอาอันนี้ไปใส่ด้วย
เห็นไหมเนี่ย
ผักชีหอมปึ้ง
สลัดเรามี
อ่ะอันนี้เรามีเอ้ยที่บ้านเรามีอยู่ อ่ะพอแล้วแหละ
ไปเอาลูกชิ้นไปใส่ด้วย
นี่แม่ว่าลูกชิ้นมันจะอยู่ตรงนี้นะ เอาไก่ไปด้วยแม่จะไปทำไก่ต้มน้ำปลา ไก่นั่นเอาไก่ไปหยิบไก่ให้แม่ตัวหนึ่ง
อันนั้นมันคือเฮ่อนะไก่เหนียวนะ
เราเอาไปต้ม นะ นั่นแหละเอาตัวหนึ่ง มันมีลูกชิ้นไหมลูก มีลูกชิ้นไหมหาลูกชิ้นเนี่ย มีไหมตรงนี้มีไหม แล้วมีปลานิลด้วย แล้วมีปลานิลด้วย
มีแต่ลูกชิ้น
ลูกชิ้นอะไรเอาไหมมันไม่อร่อยใช่ไหม ไปซื้อหมูอย่างเดียวหยิบปลานิลขึ้นมาให้แม่ดูดิปลานิลมันตัวเท่าไหร่
อ่า
เอา ปลานิลก็มีขายนะจ๊ะ มาให้แม่ดู ไปดูราคาดิตัวเท่าไหร่ ปลานิลอวบมาก
59
59
ไม่เอา
ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวขายด้วยจ้า ไทยพรีเมียมเกรดด้วยจ้า ยี่ห้อนะคะ ห้ออะไรอ่ะ แสนดีจ้าข้าวแสนดีจ้าข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีเบิดจ้า เราได้สตรอเบอรี่มาแล้วนะจ้า ในที่สุดเราได้สุกี้ยากิเย้ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณได้แดกสุกี้แล้วค่ะวันนี้หาสุกี้ยากิจนเจอนะจ๊ะเราเอาเป็นสุกี้ยากิแบบเอามาดูได้แบบไหน
เราก็
อันนี้เป็นแบบ สุกี้ยากินะจ๊ะแล้วก็เราจะมีแบบอะไรเนี่ยชาบูจ้าชาบูสุกี้สองอ่างเลยอะ วันนี้ลูกฉันนอนตาหลับแล้วนะจ๊ะ
มีเห็นไหมดอกไม้ โอ้ย สวยมาก แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่ง <laughs> นี่เห็นไหมใกล้จะถึง påske แล้วเขาก็จะขายดอกไม้เหลืองๆแบบนี้ โอ้สวยจังเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ สวยมากชอบ เอ๊ะตะกร้าเบลอเลย อันนี้เป็นดอกไม้ประจำเทศกาล påske มันชื่อว่า påskelilje ขายดีมากหมดเกลี้ยงเลย
อาจารย์อันดับแรกวันนี้นะคะ ลูกชายขอมานะจ๊ะ ลูกชายบอกมาม่าสอนทำซุกี้ยากิให้หน่อย ลูกอันดับแรกนะจ๊ะหัวใจของซุกี้ยากิคือการหมักนะจ๊ะลูกเชาะเลย เราจะกินหมดไหมอ่ะจ้ะ แค่ปาดถุงกูก็ว่าไม่น่าจะได้กินแล้วนะซุกี้ยากิ เปิดออก อันนี้เราจะทำหมดไหมเนี่ย ต่อไปคุณแม่นะคะ จะทำการสอนคุณลูกทำซุกี้ยากิมันเนื้อมันเหมือนไม่สดเลยวะเนาะ ใช่ไหมหรือว่าไหม
ก็ไม่สด
มันเป็นแบบสียังไงก็ไม่รู้ หัวใจในการทำซุกี้ยากินะคะ คือการหมักนะคะลูก มีความชอบซุกี้เป็นชีวิตจิตใจถึงขั้นที่แบบว่าแม่สอนผมหน่อย แบบว่าแม่ไม่อยู่ผมก็กินแต่อาหารน็อตนะ ผมเบื่อ <laughs> แม่โอเคนะลูกเนี่ยทิ้งลงนี่ลูก ไอ้ถ้วยนี้เราจะเอาไว้หมักนะคะ
ไปจะเป็นขั้นตอนการหมักนะคะ เชิญเลยค่ะ ขั้นตอนการหมักหมูนะคะลูก ไข่ค่ะ ตอกไข่2ฟองค่ะ ขั้นตอนการหมักนี่สำคัญมากนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าหมักไม่ถูกวิธีหมักไม่อร่อยสุกี้ก็ไม่อร่อยจ้ะ
ครับ
จ้ะ เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้รีบๆเผื่อหิว อนุโลมให้ได้ครึ่งชั่วโมง ไข่2ฟองจ้า แล้วก็น้ำมันหอยจ้า น้ำมันหอยประมาณ3ช้อนโต๊ะก็เทไปเลยกะเอาจ้า ทำให้ดูทะมัดทะแมงเหมือนพ่อครัวลูก ซิดซิดลงไปเลยลูก ซิดซิดซิด <laughs> ไม่ใช่นั่งนะ ซิดไม่ได้แปลว่านั่งนะลูก ซิดซิดนี่คือ ทางยอกยอกหวกหวกมันลงไปลูก ตามประมาณตามปริมาณ อันนั้นน้อยไปลูก
นี่ไป
3ช้อนโต๊ะมันหลายเติบนะลูก ใส่ลงไป พอแล้วจ้ะ พอแล้ว ต่อไปก็ผงชูรสจ้ะ อายิโนโมโตะเลยลูก เหยาะซิดลงไปหน่อยหนึ่งจ้ะ
ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวหนูท้องเสียจ้ะ โอ้กันหน่อยโพดลูกเอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค แล้วก็น้ำมันพืชจ้ะ จึดหนึ่งจ้ะ พอพอ อีกยิดหนึ่ง ประมาณ2 ช้อนโต๊ะกะเอา พอแล้วจ้ะเอาบัตรที่นี่กะ ทำเป็นพืชมันจะไม่แม่ว่ามันน้อยไปนะเนี่ย อ่ะอะไรพอแล้วอ่ะแล้วก็คนคนให้เข้ากัน มีทัพพีจ้ะลูก โอ้ยเป็นคุกลูกขุนหลุนเนาะลูกก็ได้ อ่ะ นี่นั่นแหละ คนให้เข้ากัน คนไปเลยพอดีแล้วดูขนาดปริมาณพอดีแล้วนะ อ้าวต่อไปคือการทำน้ำซุปนะจ๊ะเราอยู่ต่างประเทศเราก็จะใช้เป็นหม้อหุงข้าวแทนจ้าต้มน้ำซุปไปเลย น้ำซุปเราก็จะใช้รสดีจ้ะลูกเทจวกไปเลยมันจะหมดแล้วใส่ไปเลยลูกอันนี้เป็นน้ำต้มกระดูกหมูแหละใส่ลงไปเลยค่ะ นี่คือน้ำซุปนะมันจะหมดละ อ่ะพออันสุดท้ายโอ้ยมือนี่ก็บริซื้อมาได้บัดนี้
แล้วก็เอาน้ำมันหอยมาใส่เพื่อเพิ่มความนัวนะจ๊ะ
น้ำมันหอยมาลง เพิ่มสีสันและความนัวใส่ลงไปเลยไม่ต้องขีดที่ลูก ใส่ลงไปให้น้ำมันนัวๆไปเลย
ไปก็คือการเตรียมผักนะจ๊ะอันนี้แม่ล้างแล้วเอาใส่นี่ก็ได้
อันนี้ก็คือผักที่เราซื้อมา
แครอทนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้
วุ้นเส้นแกะออกเดี๋ยวมันจะหกเนาะ โอ้ยเราได้อันนี้มาด้วย แล้วก็ เอาใส่ไปเอากระมังมันเยอะไปไหมลูก ฮะ
ไป
ไม่เยอะหรอก กินแม่มันเบิดนะ เอาขั้นตอนต่อไปคือเอาวุ้นเส้นไปแช่น้ำให้มันวุ้นเส้นอ่อนนะจ๊ะ
แช่น้ำเลยจ้า
ทิ้งไว้เลยจ้า พอดีว่ารินได้ปลาหมึกมาด้วยแล้วก็กุ้งนะจ๊ะกุ้งกับปลาหมึกมาด้วยเดี๋ยวเอากุ้งกับปลาหมึกใส่ด้วยแต่ว่ามันจะเป็นแช่สตอนี่แหละไป
เนี่ยแช่แข็ง
แอบแดกอยู่ได้กุ้งกับปลาหมึก เอามาใส่น้ำร้อนละลายน้ำแข็งนิดนึง
มันจะว้า
เดี๋ยวค่อยเอาลงหม้อ
ว
extremely นะคะ แผนกเปิดไวน์เปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ มาชมหม้อซุกี้เรานะจ๊ะ หม้อซุกี้เราพร้อมแล้วเป็นอาหารที่ลูกชายดิฉันใฝ่ฝันมากๆเลย
ขวดนี้กินได้นานมาก
เอาเปิดจ้า ใช้แรงงานเด็กบ่เนี่ย <laughs> ดูหม้อซุกี้เรานะจ๊ะ นายดูสิกินแบบทั้งหมู่บ้านนะจ๊ะสตรอเบอรี่นะจ๊ะอยู่ละบ้านนะจ๊ะผักนะจ๊ะเปิดเลยจ้า ทำไมมันไม่เหมือนที่คิดไว้ล่ะลูก
ไม่เหมือนที่คิดไว้โอ้ขวดจิตแตกวะเนี่ย หมุนลงไปอีกก่อนลูก เออหมุนลงไปอีกเนี่ยมันเออนั่นแหละโอ้ต้องให้แม่สอนตลอดเลยหมุนลงไปอีกลูกถ้ามันยังขึ้นไม่ได้ก็หมุนลงไปอีกเออ นั่นแหละก็หมุนหุบลงเออขึ้นแล้วนั่นซ้ำนั่นลูก นั่น มา มา มาเอาคือตั้งแห้งแท้อ่ะ เทเปิดงานซะก่อน ปากขวดห้ามโดนแก้วนะคะวิธีรินไวน์ <laughs> พอแล้ว <laughs> โพดโพดนะจ๊ะเปิดงานจ้า เชิญแซบจ้า รอหม้อเดือดก็กินได้แล้วนะจ๊ะ เอาเนื้อใส่นะจ๊ะหอมแล้วเอาเนื้อใส่เลย
บรอกโคลีมาทำไม
มันติดกระมังมา เอาเนื้อใส่เยอะๆไปเลย จึ๊บ